สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับภูผาพาแดกนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมา ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ติดช่วงโควิด ยาวอยู่พอสมควรเนาะวันนี้มีรายการรีวิวอีกแล้วมานะครับ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวลองมาเปิดลองกันดูเนาะ นี่คือ Molten Hokkaido Milk Cake นะครับ เป็นเค้ก ที่เป็นเทรนด์ในสมัยนี้นะครับ ร้านเบเกอรี่ทุกร้านนะครับ ร้านกาแฟหลายๆที่นะครับทำเค้กลักษณะแบบนี้ <coughs> กันเยอะมากเลย นะ อันนี้มาจากร้าน Mongni Cafe นะครับ ที่ขอนแก่นนะ ขนาดครึ่งปอนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นกันลองดูนะ เค้กนี้นะครับ ไม่ต้องไมโครเวฟนะ มันเป็นอะไรที่มันละลายมาอยู่แล้วแหละ นี่อ่ะ ชิมกันนิดนึง นี่ ว้าว เห็นไหม เค้กมีความละเอียดนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาลองกินกันลองดูนะ ชิมแค่นี้แหละนะ ชิมแค่นี้ก็รู้เรื่องกันแล้ว นะ <laughs> นมไม่อยู่ข้างนอกนะ จะพูดยังไงดี มันลักษณะคล้ายๆเหมือน ทางนมผงนะครับ แต่มันก็คือนมผงนั่นแหละนะ <coughs> ประกอบกับ เนื้อเค้กที่อยู่ด้านในที่ซึ่งมีความนุ่มนะครับ ผมว่า มันนุ่มแล้วก็ละมุนดีมาก นะครับ กลิ่นนมก็เป็นกลิ่นนมของนมฮอกไกโดที่ค่อนข้างชัดพอสมควรนะ แล้วก็ไอ้ที่มัน เนี่ย ไอ้ ด้านนอกนะครับ ที่มันเขาเรียกว่าไงนะ มันละลายออกมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่เป็นนมจริงๆนะ อร่อยดี นะครับ ไม่ได้หวาน ไม่ได้หวาน ไม่ได้หวานบาดคอมากนะครับ กินได้ อร่อยดี เค้กดูมีความนุ่มสุดยอด อร่อยดีครับ <coughs> เต็ม10นะครับ ให้8แล้วกัน อีกอันหนึ่งนะครับ นี่คือ Molten Chocolate Cake นะครับ ซึ่งเป็นเขาบอกว่ามันเป็น ช็อกโกแลตแบบพรีเมียมนะครับนำช็อกโกแลตนำเข้าจากฝรั่งเศสนะ ยี่ห้อวาโลน่านะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าอร่อยมากนะ เดี๋ยวกินกันลองดู นี่ เห็นไหม เนื้อเค้กข้างในดูค่อนข้างชุ่มช็อกโกแลตพอสมควรนะ แล้วก็ครีมที่อยู่ด้านนอกนะก็เป็นครีมช็อกโกแลตเหมือนกัน นะครับ พูดง่ายๆว่าเป็น all chocolate จริงๆนะครับ มาเดี๋ยวกินกันลองดู เท่าที่ดูนะครับ ด้านนอกจะมีผงโกโก้นะ แล้วก็มีครีมช็อกโกแลต แล้วด้านในจะเป็นเค้กนะครับ <laughs> เป็นดาร์กช็อกโกแลตดีกว่า เอางี้ มันเป็นดาร์กช็อกโกแลตดีกว่า แต่ว่าเป็นช็อกโกแลตแบบหวานๆ แบบทำช็อกโกแลตทั่วไปไม่ได้นะ อันนี้ผมเตือนก่อนว่าเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ใครเป็นสาย ช็อกโกแลตจริงๆ อันเนี้ยสมควรต้องโดนนะ <coughs> ใครที่ชอบช็อกโกแลตหวานๆนะ อาจจะไม่ค่อยโดนใจมั้ง ไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่า มันคือดาร์กช็อกโกแลตอร่อยดี นะครับ ตัวเค้กก็ยังดูมีความนุ่มอยู่นะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตก็เป็นช็อกโกแลตแบบพรีเมียม นะ ถือว่าอร่อยสุดยอด คะแนน เต็ม10ให้ 9.5 ไปเลย ดีงามมาก นะครับ ส่วนช่วงนี้ร้าน Mongni Cafe นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่น นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ แชร์โพสต์นี้ลดไป 25% นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเค้กที่ดูน่าประทับใจนะครับ จากเทรนด์สมัยนี้ที่ทุกร้านก็มีนะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปกินเค้กต่อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดี